ทางด้านของคุณอนุทินครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเองก็กำชับนะครับว่าเรื่องการข่มขู่การขูดรีดผิดอยู่แล้วครับแต่ถ้าเกิดเหตุดังกล่าวตำรวจต้องยื่นมือเข้ามาจัดการนะครับ คุณอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยถึงกรณีที่เราเล่าให้ฟังนี่แหละว่า
ค่ะ
มีสัมภเวสี ไปคอยขูดรีดนาทาเร้นกับกลุ่มเปราะบาง
ใช่
ที่ได้รับอานิสงส์จากเงิน10,000 บาท หลายๆคนเจอแล้วนะฮะหน้าตู้ ATM ก็มี ให้กดมาเลย
อืม
มันจะไม่ตรงตามวัตถุประสงค์เมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการเดี๋ยวจะเหมือนว่าโอ้โหคุณมินนี่มากร้าวมากเลย
ใช่
<laughs> เหมือนจะว่ารัฐบาลว่าเอ๊ะเงินตัวนี้แน่นอนครับใช่ไม่ใช่เงินตระกูลใดตระกูลหนึ่งไม่ใช่เงินจากที่ใด
เป็นเงินสด
แต่เงินรัฐบาลรัฐบาลเกิดจากภาษีภาษีเกิดจากการใช้จ่ายของทุกท่านมีสิทธิ์กันหมดดังนั้นการวัตถุประสงค์คือกลุ่มเปราะบางกลุ่มเปราะบางต้องได้ประโยชน์
ใช่แล้ว
ดังนั้นถ้าเกิดจะรั่วไหลออกไปในการใช้หนี้นอกระบบด้วยซ้ำนะ
อือฮึ
อันนี้ไม่เห็นควรแล้วกลุ่มใหญ่ๆคือมันเกิดการข่มขู่
ใช่
นี่คือมาข่มขืนทางจิตใจด้วย
ถูกต้องไม่อยากให้ก็มาขู่ให้ฉันเอาเงินให้จนได้
จกเอากับมืออย่างนี้
ใช่อย่างงั้น
ไม่ถูก ส่วนการดำเนินการเนี่ยต้องย้ำนะฮะว่าตำรวจเองเนี่ยมีข้อกฎหมายมากมาย
ใช่
ข่มขืนจิตใจเนี่ยผิดแล้วนะครับเหล่านี้เองตำรวจต้องดำเนินการ
อืม ตำรวจในพื้นที่นะคะต้องดูแลช่วยเหลือประชาชนไม่ให้เกิดกรณีคุกคามดังกล่าวนะคะเพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่การคุกคามเท่านั้นเกิดการข่มขู่และก็ผิดต่อกฎหมายด้วยนะคะก็หวังว่าเงินก้อนนี้จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพรวมของประเทศไทยของเราค่ะ
ผมถึงเน้นย้ำอีกนะครับว่า เงินที่ลงมาคราวนี้กว่า 1.4 แสนล้านเนี่ยบวกลบ
ค่ะ
เพราะที่ผมต้องใช้คำว่าบวกลบตลอดเวลาเพราะอะไรรู้ไหมมันจะมีคำว่า overlap
ใช่
overlap เป็นศัพท์ทางเศรษฐศาสตร์ครับว่ามันจะเกิดการตกหล่น
อืม
บางคนไม่ใช้สิทธิ์เหล่านี้บวกลบตลอดเวลา